ผู้ก่อตั้งคงคาเป็นผู้อพยพมาจากเมืองจีน ความรู้ดั้งเดิมก็คือเป็นช่างไม้ทำเฟอร์นิเจอร์ในวังจีนมาก่อน หลังจากนั้นเขาก็นำความรู้นี้เข้ามาในเมืองไทย แล้วก็สร้างเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นสิ่งที่เขาเคยทราบมาสืบทอดมาจากรุ่นต่อรุ่น หนึ่งในสิ่งที่เขาสืบทอดมาก็คือการทำสี สีที่เราใช้อยู่เป็นสีจากยางต้นไม้ ยางต้นไม้เหล่านี้เป็นต้นที่ชื่อว่ายางรัก ต้นรักโตอยู่ที่ซีอาน หรือโตหลากหลายในประเทศจีน แต่จริงๆแล้วนะคะ ที่ซีอานเนี่ยเป็นแหล่งต้นกำเนิดที่ค่อนข้างจะมีชื่อเสียงในเหล่าศิลปิน ในการทำงานหัตถกรรม งานฝีมือหลากหลายเหล่านี้ เราเลยนำเข้าโดยตรงมาจากที่ซีอานเลย ข้อดีของการซื้อจากแหล่งต้นผลิตเพราะอะไร เพราะว่าเรารู้ว่าในฤดูนั้นยางมีความชื้นเท่าไหร่ ยางอุณหภูมิเท่าไหร่ หลังจากนั้นเราสามารถเอามาปรับใช้กับเฟอร์นิเจอร์ของเราได้ในอุณหภูมิของประเทศไทย พอเรานำเข้ามาถึงที่เมืองไทยแล้วนะคะ บริเวณช่างสีที่มีอาจารย์อยู่ประมาณ 4 ท่าน อาจารย์ช่างสีเนี่ยมีความรู้มาประมาณ 40 กว่าปีแล้วที่ต่อยอดกันมา หลังจากช่างไม้ช่างแกะช่างมุกประกอบทุกอย่างเสร็จจะส่งมาถึงขั้นสุดท้ายก็คือขั้นสี พอมาถึงขั้นสีพี่ๆอาจารย์ทุกท่านจะเริ่มเอายางรักเข้ามาผสมทิ้งเอาไว้ให้เกือบแห้งเกือบชื้น ทาลงไปบริเวณไม้ ทาเนี่ยเหมือนการทาโลชั่นบนผิวหนัง อารมณ์นั้นเลยค่ะ คือยางนั้นจะถูกซึมเข้าไปในเนื้อไม้ เหมือนที่โลชั่นซึมเข้าไปในผิวหนังนั้น เราทำอย่างนั้นเสร็จเราจะเอาเข้าไปไว้ในห้องอบ 1 คืน ในห้องอบเนี้ยคงคาได้ลงทุนเพิ่มเติม ตอนนี้สามารถใช้คอมพิวเตอร์หรือมือถือในการควบคุมความชื้น ความร้อนเวลาได้ เราจะได้เฟอร์นิเจอร์ที่ออกมาในอุณหภูมิที่เราพอเหมาะที่ตัวสีแห้งในอุณหภูมิที่เราพอเหมาะ หลังจากนั้นพอทำแล้วเสร็จไว้ 1 วัน ในตัวเวลากลางวันเขาก็ทาอีกรอบหนึ่งและเอาใส่เข้าไปในห้องอบทำแบบนี้ประมาณ 7 ครั้ง เหมือนที่เราเคยได้ยินกันว่าลงรัก 7 ชั้น เวลาของการทำสีเก้าอี้ 1 ตัวใช้เวลาประมาณ 7-10 วันค่ะ ในการทำที่จะออกมาเป็นเฟอร์นิเจอร์ ถามว่ายางรักดียังไงทำไมใช้เวลานานขนาดนี้กับการใช้ยูริเทนที่ 1 ชั่วโมงก็เสร็จ แต่ว่าความสัมผัสของเฟอร์นิเจอร์เหล่านั้น คุณจะไม่ได้รับสัมผัสไม้จริงเลย ยางรักที่เมื่อกี้กล่าวไว้คือสามารถซึมเข้าไปในเนื้อไม้ ดังนั้นสิ่งที่เราสัมผัสได้เรายังสัมผัสกับงานไม้อยู่ คุณซื้อเฟอร์นิเจอร์ไม้ประดู่ดีๆ จากคงคา คุณก็ได้สัมผัสงานไม้ดีๆ ไม่ใช่งานฟิล์มเคลือบที่เหมือนงานยูริเทนทั่วไป อันนี้คือเสน่ห์หนึ่งของยางรัก ข้อดีข้อที่ 2 ของยางรักก็คือ ยางรักสามารถทนความร้อนสูงมาก ในหนังสือพูดถึง 400-500 ฟาเรนไฮต์นั่นประมาณเกือบ 200 องศาเซลเซียส แปลว่าการวางแก้วชาร้อนๆ 1 แก้ว จะไม่เห็นรอยวงกลมขาวๆ จากแก้วชาร้อนๆ ที่วางอยู่บนเฟอร์นิเจอร์ของคุณเลยค่ะ เฟอร์นิเจอร์คงคาทุกชิ้นมาจากความรักและความภาคภูมิใจของทีมศิลปิน พวกเราอยากสร้างเฟอร์นิเจอร์ที่ไม่ใช่เพื่อแค่ใช้งาน แต่เป็นงานศิลปะ masterpiece ที่คู่ควรกับบ้านของคุณ